หลายครั้งนะครับที่ท่านนบีให้เยาวชนขึ้นนำหน้า
จุดอะไรที่ท่านนบีเห็น
ท่านรอซูลเหมือนกับเป็นผู้ที่เปิดและให้เด็กเนี่ยแสดงศักยภาพออกมา
อาจารย์ครับบทบาทสำคัญเกี่ยวกับเยาวชนในการปกป้องพี่น้องชาวปาเลสไตน์หรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไง
อัลฮัมดุลิลละห์ครับคือเยาวชนเนี่ยศาสนาอิสลามเองมองไว้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่แข็งแกร่งที่สุด
ครับ
ในความเป็นมนุษย์เลยแน่นอนนะเมื่อเราได้รับบทพระเอกก็จำเป็นต้องแสดงให้เต็มที่เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่ได้รับรางวัลดังนั้นอัลลอฮ์ให้เราอยู่ในความเป็นเยาวชนโดยเฉพาะผู้ศรัทธาในสถานการณ์ที่พี่น้องมุสลิมปาเลสไตน์ที่โดนซอลิมที่โดนอาธรรมด้วยแน่นอนอันดับแรกเขาจะต้องมีจิตสำนึกก่อนในความรู้สึกว่าอันนี้คือเรื่องของเขาให้เขาตระหนักตราบใดถ้าเขาไม่รู้สึกว่านี่คือเรื่องของเขาเนี่ยเราจะไม่ถามช็อต2เลยว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเพราะเขาจะปิดประตูบานที่2ทันที
ครับ
แต่ถ้าเขาเปิดประตูบานแรกว่านี่คือเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องเฉพาะพี่น้องปาเลสไตน์เขาจะรู้สึกเลยว่าฉันต้องมีบทบาทหรือว่าสิ่งที่ฉันจะต้องแสดงออกมาให้ทั่วโลกรู้ว่าฉันเองคนหนึ่งก็เป็นคนที่เจ็บปวดกับเหตุการณ์นี้เหมือนกันฉะนั้นวิธีการแสดงออกของเยาวชนก็จะมีหลากหลายรูปแบบซึ่งอัลลอฮ์ก็จะให้แต่ละคนศักยภาพความถนัดต่างกันไปนะครับผมมองว่าทั้งหมดมีจุดที่เขาต้องยืนในแต่ละจุดแต่ละคนแตกต่างกันแน่นอนว่าในบริบทเราอยู่ในประเทศไทยเราคงจะไปแสดงเหมือนกับที่พี่น้องปาเลสไตน์แสดงก็คงไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดต้องแสดงสัญลักษณ์หรือบ่งบอกว่ามุสลิมในประเทศไทยเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่ยะฮูดีจะไปทำร้ายเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พี่น้องปาเลสไตน์แบบนี้ครับผม
อาจารย์เล่าถึงประวัติศาสตร์นิดนึงหลายๆเหตุการณ์สำคัญหรือว่าหลายๆสมรภูมิต่างๆเนี่ยบ่อยครั้งที่คนที่พิชิตแม้กระทั่งซอฮาบะห์เองท่านนบีก็มอบหมายให้เยาวชนในการทำหน้าที่สำคัญ
บทเรียนที่อัลลอฮ์ถอดมาให้เราดูเพื่อเป็นบทเรียนแก่คนยุคหลังต่อมาเราก็จะเอ่ยเป็นท่านแรกก็คือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเช่นในสงครามคอยบัตท่านนบีได้ประกาศต่อหน้าซอฮาบะห์เป็นพันเป็นหมื่นหรือหลายหลายร้อยคนว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะมอบธงให้แก่คนที่อัลลอฮ์และรอซูลรักเขาและเขาก็รักอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ในวันนั้นซอฮาบะห์อาวุโสหลายๆท่านต้องการจะได้รับตำแหน่งนั้นครับปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้นท่านนบีกลับถามหาเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็คือท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซึ่งอายุท่านตอนนั้นน้อยมากเรียกว่าอยู่ในวัยหนุ่มเลยซึ่งท่านอาลีมานะท่านก็เจ็บตาอยู่จนท่านนบีอ่านดุอาและเป่าให้และก็มอบธงนั้นให้แก่ท่านอาลีและให้ท่านอาลีเนี่ยนะครับเป็นผู้นำเข้าไปในศึกคอยบัตถึงแม้จะเป็นเยาวชนแต่ศักยภาพไม่ได้แพ้คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเลยเพราะท่านนบีมองเห็นศักยภาพในเด็กหนุ่มและสุดท้ายท่านอาลีก็สามารถที่ไปชิดเมืองคอยบัตได้และจุดหนึ่งนะครับที่ท่านอาลีได้แสดงออกมาในอดีตก่อนที่จะสู้รบกันเขาจะต้องมีการมุบารอซะห์ประลองตัวต่อตัวซึ่งฝั่งมุชริกีนเนี่ยนะยะฮูดีเนี่ยส่งนักรบคนหนึ่งออกมามารับเป็นคนตัวใหญ่และแข็งแรงมากสังหารมุสลิมไปก็เยอะสุดท้ายท่านอาลีออกมามรฮับก็ประกาศตัวเองว่าฉันเนี่ยคือวีรบุรุษแห่งคอยบัตอะไรต่างๆท่านอาลีพูดออกมาคำหนึ่งบอกว่าอานัลลดีซัมมัตมีอุมมีไฮดะรอฉันคือบุคคลที่แม่เรียกฉันว่าสิงโตเด็กหนุ่มประกาศออกมาท่านก็เอาชนะมรฮับได้และสามารถเปิดประตูเมืองคอยบัตที่จริงๆต้องใช้แรงคนเป็นสิบๆคนแต่ท่านอาลีสามารถเปิดได้ด้วยตัวคนเดียว
จุดอะไรที่ท่านนบีเห็น ซอฮาบะห์มีทั้งอาวุโสแล้วก็เยาวชนทำไมท่านนบีถึงเลือกเยาวชนในการขึ้นมาเป็นผู้นำ
ต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งเดียว
ครับ
หลายครั้งนะครับที่ท่านนบีให้เยาวชนขึ้นนำหน้าท่านนบีไม่ได้ด้อยค่าผู้อาวุโสอย่าลืมว่าผู้อาวุโสตอนนั้นมีท่านอุมัรด้วยท่านอบูบักรด้วยซึ่งท่านนบีรู้ศักยภาพเพราะสองท่านนี้คือ2 ใน 10ชาวสวรรค์อยู่แล้วแต่การที่ท่านนบีเอาเด็กขึ้นมาเนี่ยหนึ่งท่านนบีมองศักยภาพในเรื่องความกล้าหาญความรบโอเคคนหนุ่มเหล่านี้มีศักยภาพนะไม่ว่าจะเป็นท่านอุซามะเองหรือท่านอาลีเองและสองกำลังจะเป็นบทเรียนให้กับคนรุ่นหลังว่าวัยที่ยิ่งใหญ่และสามารถทำงานอิสลามได้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบนั่นคือวัยเยาวชนต้องยอมรับว่าบางทีในสังคมเขาจะมองข้ามเพราะเด็กไม่มีทรัพย์เด็กไม่มีทุนที่จะแบบขอบริจาคและฉันสามารถให้เงินได้เป็นแสนเป็นหมื่นแต่ท่านนบีไม่ได้มองตรงนั้นท่านนบีมองเข้าไปถึงจิตวิญญาณและศักยภาพที่ถูกซ่อนเอาไว้ครับท่านรอซูลเหมือนกับเป็นผู้ที่เปิดและให้เด็กเนี่ยแสดงศักยภาพออกมาก็เลยเป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลังต่อมาไม่ว่าจะเป็นในยุคมูฮัมหมัดอัลฟาติฮ์เองหรือท่านซอลาฮุดดีนอายูบีทั้งหมดล้วนแล้วเป็นคนหนุ่มแห่งโลกอิสลามทั้งนั้นเลยครับ
อาจารย์คิดว่าอะไรคือจุดสำคัญที่สุดในการที่เยาวชนทุกคนเนี่ยร่วมเป็นหนึ่งได้ในการที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้
จริงๆการรวมก็ยอมรับเป็นเรื่องยากเพราะว่าบางครั้งรวมในสิ่งไร้สาระบางอย่างอาจจะง่ายกว่ารวมสิ่งที่เป็นเอกภาพในบางเรื่องนะเยาวชนต้องกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ในเรื่องราวของในอดีตโดยเฉพาะในเรื่องราวของพี่น้องปาเลสไตน์หรือว่ามุสลิมในหลายๆพื้นที่สิ่งหนึ่งที่คนในอดีตเอาชนะบรรดานัสรอนีหรือยะฮูดีได้ต้องยอมรับว่านั่นคือความสามัคคีในเหตุการณ์ตอนนั้นเลยครับถ้าเราดูประวัติศาสตร์เราจึงจะรู้ว่าการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันการรวมตัวเป็นพลังน้ำหนึ่งอันเดียวกันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอัลลอฮ์จึงเตือนว่าอย่าไปทะเลาะโต้เถียงกันเมื่อใดที่การโต้เถียงทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นความแข็งแกร่งของพวกเจ้าจะหมดไปอุมมะห์ในอดีตจึงรวมตัวและเขาจะไม่มองข้อปลีกย่อยด้วยกับสาเหตุเราสบายด้วยแหละฮะมุสลิมไทยต้องยอมรับว่าเราอยู่อย่างสงบเราไม่มีอะไรมาบีบมาบังคับละหมาดก็อิสระเราจึงรู้สึกว่าเวลาเยอะเราก็จะมองซึ่งกันและกันมึงใส่เสื้อดำกูใส่เสื้อเขียวแต่เมื่อมีเหตุการณ์ที่บีบอย่างเช่นพี่น้องปาเลสไตน์ผมเชื่อว่าทุกมัซฮับก็ต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าเขาจะอยู่ในมัซฮับมาลิกีหรือแม้แต่กระทั่งต่อให้คนเป็นชีอะห์ด้วยถ้าอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ๆคนมาไล่สมมติว่าเพื่อนบ้านเราเป็นชีอะห์ครับแน่นอนเราชีวะรอฟิดออยู่แล้วด่าซอฮาบะห์แต่ในขณะเดียวกันเขาโดนขับไล่จากยะฮูดีที่มาไล่และดึงเด็กคนหนึ่งที่เราเป็นเพื่อนบ้านกันเราก็คงไม่ยอมอยู่แล้วนะครับต่อให้เขาเป็นคริสเตียนวันหนึ่งคนมาไล่พวกเราออกทั้งหมู่บ้านเราก็ต้องช่วยผมว่าถ้าเราดูประวัติศาสตร์เราจะรู้ว่าสถานการณ์บางอย่างทำให้อุมมะฮ์อิสลามรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ อาจารย์ลองช่วยแบ่งปันปรัชญาหรือว่าหลักการที่เยาวชนมุสลิมเนี่ยควรยึดถือในการปกป้องพี่น้องชาวปาเลสไตน์นะ
อันดับแรกเรามองในความเป็นพี่น้องอยู่แล้วเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอนอัลมุสลิมุอะคุลมุสลิมีมุสลิมเป็นพี่น้องกับมุสลิมอันนี้หนึ่งแน่นอนถ้าเราไม่รู้สึกอะไรเลยแสดงว่าบกพร่องในอีหม่านสองในด้านมนุษยธรรมถึงแม้ไม่ใช่มุสลิมเราดูเราก็รู้สึกในความเป็นมนุษยธรรมครับต่างประเทศยุโรปเขาไม่ใช่มุสลิมเขาก็ไม่เห็นด้วยที่ยะฮูดีไป ฆ่าเด็กไปทำร้ายพี่น้องชาวปาเลสไตน์แบบนั้นถ้าเราเห็นเด็กคนหนึ่งโดนผู้ใหญ่ฆ่าได้โดยแบบเลือดเย็นโดยที่เราไม่รู้สึกอะไรเลยแสดงว่าความเป็นคนเราไม่เหลืออะไรอีกแล้วครับผม
อาจารย์น่าจะคลุกคลีอยู่กับสังคมโซเชียลพอสมควร
ก็
ช่วย
ทำได้เลยก็นิดนึงครับ
แนะนำเกี่ยวกับเยาวชนการใช้สื่อโซเชียลในการต่อต้านการกระทำที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์หรือว่าสนับสนุนพี่น้องชาวปาเลสไตน์
ถ้าผมบอกว่าสิ่งที่รุนแรงยิ่งกว่าอาวุธก็คือโซเชียลโซเชียลนี่คือพลังสำคัญมากๆฉะนั้นวันนี้มุสลิมวัยรุ่นแทบทุกคนเล่นโซเชียลหมดผมว่าวัยรุ่นตอนนี้ฉลาดครับบางทีบางศัพท์บางคำเรารู้ว่าโพสต์อะไรไปและเฟซจะบล็อก AI จะจับ
เลี่ยงคำ
เวลาเลี่ยงคำเวลาจะโพสต์อะไรที่แบบขายของบ้างเขายังเลี่ยงคำเป็นผมก็เชื่อว่าวัยรุ่นก็เลี่ยงคำเป็นถ้าเขาคิดจะทำเรื่องมีเดียคือฮิกมะห์อย่างหนึ่งครับหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกฮิกมะห์นั้นมันหายไปแล้วจากมุมินและใครที่พบมันเนี่ยท่านนบีจะบอกว่าฟะวะอะฮักกุบิฮะเขาเหมาะสมกับมันอุลามะจึงอธิบายว่าโซเชียลคือฮิกมะห์คือสื่อหนึ่งที่จะใช้ในงานดะวะห์ฉะนั้นใครที่เป็นในเรื่องนี้ถือว่าอัลลอฮ์ให้แต่ถ้าไม่ใช้มันในทางที่จะเป็นผลบุญแน่นอนนะอัลลอฮ์ก็จะเอาคนอื่นมาทำแทนแล้วก็เจ็บปวดนะครับถ้าวันนี้คนไม่ใช่มุสลิมเขาแสดงออกมากกว่าคนมุสลิมด้วยซ้ำในความเป็นห่วงหรือความสงสารแก่พี่น้องชาวปาเลสไตน์ครับ
สุดท้ายอาจารย์ฝากถึงเยาวชนมุสลิมคนที่กำลังต่อสู้กับเรื่องนี้บางคนเขาก็ต่อสู้แล้วก็หมดกำลังใจไปแล้วบางคนก็แค่นี้แหละในสิ่งที่ฉันทำได้อาจารย์ช่วยให้กำลังใจในสิ่งที่เขาก็ทำ
ได้ครับจริงๆต้องยอมรับว่ามุสลิมเราไปตามกระแสเวลาเขาฮือเรื่องอะไรเราก็จะขึ้นไปตามนั้นแล้วพอหมดเราก็จะหมดด้วยแต่มันมีบางกลุ่มเหมือนกันนะที่เขายังคงยืนหยัดต่อสู้ในเรื่องนี้ในเรื่องสิทธิความเป็นมนุษยธรรมความเป็นพี่น้องแต่บางทีมันก็ drop เพราะบางทีเราพูดพูดพูดสังคมบอกมันจะอะไรนักหนาช่วยอะไรก็ไม่ได้เลยอยากบอกพี่น้องว่าถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้เรื่องนี้จะเงียบไปตั้งนานแล้วครับสุดท้ายถ้าเรื่องเงียบข่าวทั่วไปถ้าเงียบจบก็ไม่เป็นไรแต่ปัญหาถ้าเงียบเรื่องนี้แล้วมันผ่านเราแล้วรู้สึกผ่านไปเฉยๆแสดงว่ามันเงียบถึงอีหม่านเราด้วยฉะนั้นจึงบอกว่าพี่น้องดำเนินเรื่องนี้อยู่นะก็ให้เดินต่อไปอย่างน้อยผมคนหนึ่งก็ได้รับอัสบาบจากพี่น้องเหล่านี้พี่น้องกลุ่มนี้ขับเคลื่อนเรื่องนี้มันก็กระตุกเรามาอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นผมพี่น้องว่าอย่าหยุดเองนะครับให้ทำเรื่อยๆอัลลอฮ์จึงบอกว่าอัลลอฮ์จะเห็นการกระทำของเราถ้าวันนี้เราทำเพื่ออัลลอฮ์เหนื่อยได้ฮะแต่ไม่ท้ออินชาอัลลอฮ์เดินหน้าต่อฮะจะเหนื่อยจะซบเซาแต่อย่างน้อยที่สุดอัลลอฮ์มอบหน้าที่นี้ให้เราแล้วก็เดินหน้าต่อไปครับและแน่นอนการเดินของเราไม่สูญเปล่าแน่นอนครับอินชาอัลลอฮ์
Oh, Palestine, you live in me, in every beat and breath. Dum dum da dum da da dum.